แม่ไม่อยู่บ้านจะกินอะไร
เออ
พี่ทำได้แค่ไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นเท่านั้น
ไม่เอาพี่อยากกินน่องไก่อยากกินชีสจิ้มซอสมะเขือเทศอร่อยอร่อยอยากกินนะอยากกินนะนะนะพี่พายนะ
ไปรอในบ้าน เดี๋ยวจัดการให้ ไปเลยไปเลย มาแล้วนี่ไง น่องไก่สองรสชาติ รสชีสและก็รสมะเขือเทศกรอบนัวโดนใจ
ไหนอะแบบไหน
ก็แบบนี้ไง อ่ะ
โหรสชีสดีอะกลิ่นชีสชัดมากกินแล้วแบบชีสเข้มข้นอะแล้วให้ผงเยอะสุดๆนี่แหละที่ถูกต้อง
เห็นไหมอร่อย โอ้โห กินอย่างนั้นเลยเหรอ นี่แล้วลองรสมะเขือเทศที่พี่ชอบอันนี้ หวานนิดเปรี้ยวหน่อย กลิ่นหอม กินเพลินๆหมดซองอะมาเรามาลองกินสองรสพร้อมกันไหม
อุ๊ยอร่อยอะกินเหมือนอาหารอะไรสักอย่างนึกไม่ออกอะแต่อร่อย
ก็พี่บอกแล้วเชื่อพี่สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขนมโลตัสน่องไก่กรอบนัวโดนใจเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้แล้ว กินฟินๆทั้งรสชีสแล้วก็รสมะเขือเทศเลย
อืมหมดแล้วพี่พายมีอีกไหม
ถ้าอยากกินอีกก็ไปซื้อเอาเองเลยที่เซเว่นเขามีขาย โห กินของพี่ซะหมดเลย
อยากกินอีกอ่ะ โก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 